มาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราไปจับขโมยกันมาแล้วนะฮะวันนี้ผมก็เลยเอาเบ็ดสายนะผมเนี่ยฮะเหยื่อไส้เดือนฮะมาลองเกี่ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมว่ามันจะมีตัวอะไรมากินกันบ้างนะฮะเอ้ามาแล้วมั้งท่านผู้ชมผมว่าน้ำมันจะขุ่นๆนะฮะเอาแล้วท่านผู้ชม ดึงไปแล้วหมดแล้วบ้างเหยื่อเนี่ยโอ้โห ไหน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 ยังไม่น่าหมดนะผมเกี่ยวเป็นตัวนะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมใหญ่ไหมท่านผู้ชมเอาแล้วติดไหมติดไหม ติดไม่ติดโอ้โหติดไหม แวบโอ้โห ไม่ติดเฉยตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเราลองดูกันใหม่ท่านผู้ชมมันจะมีมาไหมสองสองเส้นนะ <laughs> แต่ว่ามันจะมีตัวให้กินไหมท่านผู้ชมลองดูท่านผู้ชม มันจะมากันไหมอืมอืมขึ้นแล้วท่านผู้ชมขึ้นน้ำโอ้โห อุ้ยเบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้เอาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรท่านผู้ชมโอ้หัวเบ้อเร่อมาเลยโอ้โหเอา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  เอากรุ๊ปซัดเลยยังไม่หมดกรุ๊ปเสร็จไหมท่านผู้ชมเต็มปากเต็มปากแล้วโอ้โหเอาโดนเอาละเรียบร้อยโอ้โห เอาแรงด้วยท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่ไหมใหญ่ไหมตัวอะไรเนี่ยอืม เหยื่อไส้เดือนใช้ได้เลยท่านผู้ชมโอ้ไวอยู่ไวอยู่นะเอาโดนแล้วท่านผู้ชม ดูดูเอาดูเอาใหญ่ไหมท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเอาเอาผมว่านะเข้าท่าอยู่แล้วเนี่ยอ่า เอาลองดูดิท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดูนะฮะนี่เลยท่านผู้ชมมาประมาณตีสี่นะฮะอ่าอากาศเย็นๆสักหน่อยนึงก็ ใส่เสื้อกันหนาวมาหน่อยนะเอาลองดูเลยท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆขนาดไหนนะ อืม เอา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 ท่านผู้ชมยังอยู่ไหมตีสี่ยังอยู่ไหมยังอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมเอาเอาเอา สวยอย่างนี้ฮะ เอาแล้วท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราลองดูเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนผมว่าน่าจะไซส์ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมลองดูปลาอะไรนะฮะ
โอ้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  อุ้ยอุ้ยตัวเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยมันเกือบโลมั้งเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหน้ำหนักน้ำหนักเห็นไหมดูดิดูดิ เอาละเอาละโอ้โห โอ้โหได้ไหมได้ไหมอุ้ยเอาเรื่องเลยท่านผู้ชมอุ้ยดุกเหลืองด้วย เดี๋ยวฮึบ ฮึบไอ้ โอ้ย มันเลอะเทอะเลยท่านผู้ชมโอ้โหนี่ดุกนาแท้ท่านผู้ชมเนี่ย จัดไป